โอเค กลับมากันอีกครั้งกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะคะ วันนี้เรามาจัดโปรเจ้าชุด jigging นะคะ ดีดดิ้นสะใจนะคะ กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นชุด bait นะคะเจ้าชุด spinning ใกล้หมดแล้วนะคะ ก็เลยแบบได้ bait มาอีกนิดนึงก็รีบจัดให้ลูกค้านะคะ เผื่อจะไปออกชุดสิ้นปีกันนะคะ แต่ว่าต้องรีบหน่อยนะ เพราะว่าใกล้แล้วนะคะ เห็นดำๆแดงๆอย่างนี้ ไม่พ้นนะคะ เจ้า G-Max Jigging นะคะ หรือว่าคัน Tour Size ของ G-Max นั่นเองนะคะ G-Max Jigging ซึ่งแบบ มันเป็นเนื้อ solid carbon ที่แบบเจ๋งโคตรๆนะคะ เป็นคันเดียวที่งออย่างนี้ได้นะคะ ไม่ใช่คันตันนะ เป็นกาไฟเนื้อ solid carbon นะคะ เกรดพรีเมียมนะคะ เพราะว่า lift โคตรสูงนะคะ เด้งสะใจนะคะ เห็นอย่างเงี้ยน้ำหนักเบานะคะ ชุดเนี้ยจัดชุดโปรนะคะ ครบชุดพร้อมส่งอยู่ที่ 3,590 บาทเท่านั้นนะคะ จัดแค่ 10 ชุดนะคะ มีรอกทั้งหมุนซ้ายแล้วก็หมุนขวานะคะ คันมีทั้งสีดำแล้วก็สีแดงนะคะ ขอพูดแบบแลบๆเลยนะคะ เพราะว่า ไม่ต้องพูดเยอะนะคะ มันเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ เรื่องของเรื่องนะคะ ขายหน้าร้านอย่างเดียวก็จะหมดแล้วนะคะ จะสั่งแยกก็ได้ถ้าเกิดใครมีรอกอยู่แล้ว หรือจะสั่งแยกก็ได้ถ้าใครมีคันอยู่แล้วนะคะ หรือว่าถ้าไม่มีเลยก็จัดครบชุดไปเลยก็ได้นะคะ ครบชุดพร้อมส่ง 3,590 บาทโย่นะคะ เจ้าชุดนี้ประกอบไปด้วยคัน G-Max Tour Size นะคะ6ฟุต3ท่อนเดียวนะคะ เนื้อ solid carbon คัน bait จะเป็นบิวไกด์วนนะคะ weight PE 13นะคะ งอได้สะใจเหนียวเหนียวแบบเด้งดึงดังยิ่งกว่าหนวดปลาหมึกอีกนะคะ ตีได้นะคะ บิวไกด์วนมาให้นะคะ เวลาเรา jig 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 ไซส์ใหญ่เนี่ย ปลายโค้งลงเนี่ย สายจะไม่พาดคันเบ็ดเลยนะคะ จะคว่ำลงนะคะ โคตรเจ๋งนะคะ โคตรเจ๋งนะคะ มีทั้งสีดำแล้วก็สีแดงนะคะ ถ้าเกิดจัดสีแดงก็จะเท่จ้าบสะใจแบบนี้ แต่ถ้าเกิดจัดสีดำก็จะเรียบหรูดูไฮโซแบบ นี้ บอกเลยนะคะ หนูไม่เคยทำอย่างนี้กับคันอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าก็อย่าไปทำอย่างนี้กับคันอื่นนะคะ หักแน่นอนนะคะ บอกไว้ก่อนนะคะอ่ะจบการแรปไปแล้วนะคะ คันเบ็ดนะคะ เป็นด้าม พุดเดิ้ลนะคะ แต่ง resist มาให้อย่างดี เจ้าตัวนี้เคยแยกทำคลิปแยกไปแล้วนะคะ resist เป็น resist แต่งนะคะ ไม่หลุดนะคะ ทนทานโคตรๆนะคะ เนี่ยแน่นสุดๆสะใจนะคะ เห็นราคาแค่นี้ไม่ถึงคันไม่ถึงแบบ คันราคาแค่นี้จัดได้ขนาดนี้นะคะ เวลาเราถอดนะคะ ก็คือสุดมาอย่างนี้แล้วหลุดไม่ต้องตกใจนะคะ แค่เราปรับกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ ให้มันตรงร่อง เนี่ย แล้วเราก็หมุนกินเกลียวเข้าไปดีค่ะพี่ จนกว่าจะถึงขาลอกของเราอะค่ะ ไม่ว่าเราจะใส่ขาลอกลอกเบอร์ใหญ่แค่ไหนมันก็จะได้ใส่ได้ง่ายๆนะคะ ไม่มีหลุดนะคะ ทนทานโคตรๆนะคะ ใครที่เป็นมือใหม่ก็หัดต้องศึกษาเพิ่มนิดนึงนะคะ จะได้ไม่ต้องตกใจนะคะ บางคนเอ้ยมันหลุดขึ้นมาตกใจตกใจทำไมนะคะ เราก็แค่ใส่กลับเข้าไป เพราะว่ามันก็กินเกลียวข้างในแค่นั้นเองนะคะ ชุดนี้น้ำหนักเบามากนะคะเหน็บจักรแล้จิกตึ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 กนะคะ ถนัดขวาเลือกขวาถนัดซ้ายเลือกซ้ายนะคะ จบแล้วนะคะกับคันเบ็ดนะคะ มาต่อกันที่รอกนะคะ จัดรอกคู่กับไพโอเนีย Attitude นะคะ โอ้ BC นะคะ นี่ wrap มามันมากนะคะ จัดโปรจากเฉพาะรอกนะคะ 2,290 เหลือ 1,890 บาทนะคะ โยนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะแม็กแดก8กิโลนะคะ ใส่แขน jig มาให้แล้วนะคะ แค่เฉพาะแขนอย่างเดียวถ้าเราซื้อแยกอะเฉพาะแขนใช่ไหมคะ ก็800-900 บาทแล้วแต่อันเนี้ยเขาใส่แขน jig มาให้นะคะ ไม่ต้องไปโมเพิ่มแล้วนะคะ ใช้อย่างเดียวเบรกก็8กิโลนะคะ เบรก8กิโลนี่ตกปลาคูณ3คูณ4ได้เลยนะคะ ลูกค้า 3-4 กิโลคูณ3ถึง4เท่าของแม็กแดกนะคะ ไม่ได้หมายถึงว่าตกปลาได้แค่8กิโล you know โอเค นะคะ ตัวนี้จะเป็น Attitude BC 3000 นะคะ มีทั้งหมุนซ้ายแล้วก็หมุนขวานะคะ ลูกปืนสแตนเลส6ตลับนะคะ คงไม่ต้องมีคนคงไม่มีใครมาแซวหนูใช่ไหมพี่เอาไปตกปลาทะเลได้ไหม รอก jigging อะพี่เขาทำมาเพื่อตกปลาทะเลนะคะ แต่ถ้าถามหนูว่าชุดนี้เอาไปตกสวายได้ไหมมีลูกค้าเอาไปตกบึงมารวยแล้วนะคะปลาบึกไซส์27กิโลนะคะ เล่นมาแล้วสะใจนะคะ แต่ว่ารอกมันเป็นรอกหยดทรงเบสหยดน้ำมันจะไม่มีกิ๊กเสียงแค่นั้นเอง เราก็ต้องดึงสายออกมา แล้วก็เกี่ยวกับขวดไว้นะคะหรือที่เขาเรียกว่าตั้งขวดนั่นเองนะคะ เจ้าตัวนี้รอบเกียร์ 6.5 ต่อ 1 นะคะ จุสาย 0.33 ได้ 180 เมตรนะคะ 0.40 ได้ 120 เมตรนะคะ แต่หนูเคยกอสาย PE 1.5 ของ G-Max ถัก 9 ให้ลูกค้าได้ 200 เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่สายคุณภาพของสาย PE ที่เราซื้อด้วยนะคะ ใครที่อยากได้สายเพิ่มนะคะ ถ้าเลือกถัก 8 100 เมตร 250 บาท แต่ถ้าเลือก 200 เมตรเต็มเนี่ยก็เพิ่ม 500 บาท แต่ถ้าอยากได้เป็นถัก 9 ไปเลยของ G-Max นะคะ ก็เพิ่ม 100 เมตร 350 บาท 200 เมตร 700 บาท แค่นั้นเองนะคะ กอครั้งเดียวอยู่กันยาวๆ เป็นปี 2 ปีนะคะ วู้ เจ้าตัวนี้นะคะลูก body เป็นอลูมิเนียมไม่ใช่ body spool เป็นอลูมิเนียมนะคะ นี่ลื่นปื๊ดสะใจนะคะ มีหน่วงมาให้ตั้งง่ายนะคะ แขนดีมากเลยนะคะ น้ำหนักเบานะคะ แล้วก็มีหน่วงแม่เหล็กมาให้สำหรับลูกค้าที่แบบตีกับ jig เล็กหน่อย จะได้แบบกันฟู่ได้ดีนะคะ หนูค่อนข้างชอบนะกับดีไซน์ที่เขาให้มานะคะ ตัวใหม่นี่มันเด้งดีจริงๆนะคะ แล้วก็กำลังรอกมาที่ให้เบรกมา8กิโลเนี่ยมันไม่ต้องโมแล้วนะคะ ให้มาเยอะกว่าชิมาโน่อีกนะคะ แล้วข้อสำคัญคือบิวไกด์วนมาให้ชุดนี้หนูบอกเลยนะ จะเพิ่มสาย PE ก็ได้หรือไม่เพิ่มก็จบที่สาย เอ็น แถมครบชุดพร้อมส่ง 3,580 3,590 บาทเนี่ยชุดเดียวจบๆเนี่ย จะสั่งกี่ชุดก็ได้นะคะ บวกไปได้เลยนะคะ แต่มีแค่อย่างละ10ชุดเท่านั้นนะคะ เพราะว่ารอกกับคันจะหมดแล้ว ใครที่แบบอยากซื้อแยกหนูก็ให้นะคะ ตามราคาที่บอกไปข้างต้นนะคะ แต่ถ้าเราซื้อครบชุดเราจะได้เอ็นแถมด้วย ซึ่งเอ็นแถมม้วนหนึ่งมันก็200กว่าบาทนะคะ ค่อนข้างคุ้มกว่าใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมีแล้วอาจจะอยาก save cost หน่อยก็เล่นเจ้าแบบซื้อแยกไปแค่นั้นเองนะคะ จบแล้วนะคะ วันนี้กับคลิป wrap โยนะคะ วู้เหนื่อยกันเลยทีเดียวนะคะ ชุด jig นะคะ เวลาสั่งเข้ามาหนูขอเลยนะคะ แอดมินเราทำงานกันหนักมากนะคะตอนนี้ทุกคนใจไปล่องลอยอยู่ที่ทริปปีใหม่หมดแล้วหนูด้วยนะคะปีใหม่ไม่อยู่นะคะลูกค้าไม่อยู่นะคะจองเที่ยวบินไปแล้วนะคะใครอะไรจะมาประเทศไทยไม่รู้นะหนูไปแล้วนะคะ31ไม่อยู่นะคะกลับมาอีกทีวันที่3นะคะส่งออนไลน์เหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าปึ๊ดปัดอยากได้รีบอยากรีบได้ของจะออกแล้วพี่เหมือนกันนะคะรีบสั่งรีบโอนรีบส่งนะคะจันทร์อังคารนี่ยังส่งเป็นวันสุดท้ายนะคะ ได้ใช้ก่อนปีใหม่แต่ถ้าสั่งมาวันพฤหัสเนี่ยแน่นอนนะคะหลังปีใหม่เจอกันแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นรีบหน่อยนะคะทุกคนรีบอยากเที่ยวหนูก็เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะอันนี้เป็นวันคริสต์มาสแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้านะคะเจอกันอีกทีปีหน้านะคะ แน่เล่นมุกนี้นี่ถ้าเล่นตอนต้นปีนี่โดนตบกะโหลกเลยนะคะแบบไอเด็กบ้านะคะ หนูเลือกเล่นถูกใช่ไหมมาเล่นวันสิ้นปีพอดีเจออีกทีปีหน้านะคะพี่เนี่ยอาทิตย์หน้าก็เจอกันแล้วนะคะส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเล่นมุกนี้กันนะคะโอเคนะคะฝากไว้อีกคลิปหนึ่งด้วยนะคะสั่งกันเข้ามาแจ้งมาเลยนะคะเอาคันสีดำหรือคันสีแดงนะคะเวทเดียวนะคะ PE 13อ้อ ขอโทษทีหนูลืมบอกน้ำหนักเหยื่อนะคะน้ำหนักเหยื่อจิกที่เหมาะสมก็คือ30ถึง150กรัมอันนี้ไม่ลืมแล้วลูกค้าหลายคนบอกแรปเกินนะพี่บางทีก็ลืมแจ้งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆถ้าอันไหนลืมแจ้งจะไปพิมพ์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะ อยากให้ลูกค้าสนุกสนานกันนะคะว่าปีนี้มันก็ค่อนข้างเครียดกันหลายอย่างถูกไหมเราก็ยังต้องอยู่กันไปยาวๆนะคะเพราะดูแล้วน้องโอไมครอนก็คงมาหาเราแน่นอนแล้วนะคะทุกคนก็ รักษาสุขภาพนะคะอย่าลืมนะคะ social distancing ยังต้องจำเป็นนะคะใส่แมสนะคะออกที่สาธารณะล้างมือบ่อยๆนะคะพกเจลแอลกอฮอล์ติดตัวไปด้วยนะคะทางร้านเราก็เป็นห่วงลูกค้าทุกๆคนนะคะแล้วก็รวมถึงเป็นห่วงพนักงานแล้วก็ตัวเราเองด้วยนะคะถ้าเกิดน้องเขามาเยอะๆหนูก็จะขอ bye <laughs> ขอหยุดเหมือนกันนะคะกลัวกลัวนะคะสีรอบสวยมากนะคะเป็นสีออกดำเทา มันคือดำด้านแต่เวลามันประกบกับคันเบ็ดแล้วโคตรเท่นะคะใครที่ดูมาถึงตอนนี้แสดงว่าคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ร้านหทัยฟิชชิ่งสุขุมวิท85แล้วจริงๆนะคะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันมายาวนานนะคะตอนนี้ยอดกดดูคลิปทั้งหมดของทางร้านเรานะคะทางช่องร้านหทัยฟิชชิ่งสุขุมวิท85ทาง YouTube เนี่ย แตะ28ล้านครั้งแล้วนะคะ กำลังใจที่ดีมากของทางร้านนะคะใครที่มาติดตามใหม่ๆเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะหนูอาจจะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์ที่อยู่ใต้คลิป YouTube นะคะมันเยอะมากคลิปเรามีเป็นพันนะคะขอความกรุณานะคะ add ไลน์หรือทักเข้ามาทางแฟนเพจ Facebook หทัยฟิชชิ่งสุขุมวิท85ได้นะคะถ้าทางไลน์ก็คือ LINE แอดนะคะพิมพ์ A กลมๆตรงช่องค้นหาเนี่ย add เพื่อนเนี่ย A กลมๆคือ A แอดนะคะแล้วก็หทัยฟิชชิ่ง HATHAI แล้วก็เลข85นะคะ จัดเขาเรียกอะไร LINE ID ใหม่นะคะ ฉลองนะคะ เพราะว่าของเก่าเต็มแน่นเอียดนะคะ ลบอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นแอดไลน์ใหม่กันนะคะ A กลมๆนะคะ A at หัดไทย HATHAI 85 ทักมาได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอเพิ่มเพื่อนอะไรใด ๆ ทั้งนั้นแล้วนะคะ เพราะว่า มันไม่ต้องเพิ่มแล้วหนูซื้อหมดซื้อหมดนะคะ เพื่อให้ลูกค้าทุกคนทักกันมาได้ง่ายขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้ไลน์มันปิดไว้นะคะไลน์มันปิดไว้นะคะ เลือกอะไรก็ไม่ได้นะคะ แอดอะไรก็ไม่ได้นะคะอ่ะทักเข้ามานะคะ ขอความกรุณาอย่างที่บอกนะคะ ดูรายละเอียดมาให้ครบนะคะ ชุดไหนสั่งอะไรยังไง ส่วนใหญ่จะแจ้งราคาแจ้งสเปคไว้ให้แล้ว แต่ถ้าเกิดเรา ฟังไม่ทันหรือเวลาฟังน้อยเนี่ย แตะที่ชื่อคลิปแล้วเลื่อนลงมาอ่านที่ด้านล่าง ส่วนใหญ่จะลงรายละเอียดไว้ให้ค่อนข้างครบนะคะ แต่ถ้าคลิปไหนลงไม่ครบมาแจ้งเตือนได้นะคะ บางทีหนูก็ลงคลิปเสร็จแล้วไปตกปลานะคะ อาจจะแบบเอ้ยลืมเช็คนะคะต้องขอโทษไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ